คอกวัวแตกหักฟาร์มโควิล โอเค น่าจะข้างล่าง ปาครับ ไปกันดีกว่า เราจะไปเช็คฝั่งตรงข้ามที่ เราเกิดเนาะเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ชอบเกิดอยู่ตรงข้ามกับเรานะครับ ไม่มีแฮะ แถวนี้หรอ เจ๊สวัสดีครับ ไม่มีแฮะ เอ๊ไปไหนกันหมดอ่ะ หรอสวัสดีครับ อ๋อเจอละ อุ้ย นี่คือผมวนมารอบ map เพื่อมาเจอตรงกลางนี่นะไปไหนกันมาสวัสดีครับ เจ เจ ไปไหนวะ อ่ะ ไว้กดไม่ได้ สวัสดีครับ ไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่ข้างหลังนู่น โอ้ไม่ทัน สวัสดีครับ โอ้ยอย่าเก็บลายแบบนี้สิ สวัสดีครับขอดูดเลือดดูดเนื้อเลย หายไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะ อ่าหวัดดี หวัดดี โอเคคนนี้แหละที่ผมตามหา อือหือ รีเบเมอร์มีเก็บแล้วหนึ่ง stack มาครับ ไปไหน มา โอ้ยอือพับเลยพับล่วงหน้า พับ สวัสดีครับ มาครับ โอ้มีสองคนขอฟาดหนึ่งทีแล้วกันนะ ไปครับ โอ้ ไม่โดนไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลย พูดไม่ค่อยชัดเลย อ่าจริงๆไม่ใช่ว่าพูดไม่ค่อยชัดนะแต่พูดลำบากนิดหน่อย ลำบากมากตอนเนี้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อช่วยเลยโอเค ผมจะไปเก็บ stack Remember Me ของผมต่อนะ ให้เขาจดจำผมไว้ สวัสดีครับ โอ้ยเก็บลาย เก็บลายไม่เอาไม่เอา เก็บลายผมไปหา ที่รักของผมดีกว่านะสวัสดีครับ สวัสดี ไม้ต้องพับนะไม่พับตายเนอะพับ ฟาดอือหือ ไอ้ฝน สวัสดีครับ ไม่พับตายนะผมยัดหมดนะบอกเลย ทืบไปเลย ไปครับ หมั่นไส้เนาะ หวัดดี ผมฟาดหมดนะโอ้ติดถังใครเอาถังมาวางตรงนี้วันนี้ โอ้ย เนี่ยคิดว่าผมไม่เห็นเหรอฮะ โอ้สองเครื่องแล้ว ผมกัดหมดอะมาขอดูดเลือดดูดเนื้อหน่อยครับ ไปไหนแล้วไปไหน ไปไหนแล้ววะ ไหวไหมครับ ครับนะ เปลี่ยนกลับ สวัสดีครับวิ ผมเจอสุดที่รักของผมวะสุดที่รักคุณขามามุม สวัสดีครับ มา ผมยัดหมดนะ ไปครับ อู้สองเครื่องแล้วอ่ะ โอ้ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยไป มา ใครเอ่ยอยู่แถวนี้ ทำรายการหืม อยู่ไหน ผมจะเล่นแบบคุมโซนนะ คือ ที่เห็นเห็นเหลือสองเครื่องเนี่ยแต่ว่าเสาขาวผมยังเหลือตั้งสามแสก แล้วก็อ้อมกอดเหล็กตั้งสามเหมือนกันแถมยังมี Dead Man Switch อีก ผมว่าชิวๆนะครับนานี้ ไหวไหมครับ ขอดูดเลือดดูดเนื้อหน่อยมะ เอาหิวเลือดหิวเนื้อว่ะ มา ขอฟาดทีหนึ่ง ตามกฎสามัญของผมแล้ว ถ้าเหลือสองเครื่องต้องมีคนตายเพราะงั้นไม่ถือว่าเป็นการซ้ำมา ขอเก็บแซกรีเบเบอร์มีหน่อยนะครับ เฮ้ยหืม กดพลาด สวัสดีครับทำอะไรหืมลงไปนอนคุยกับล่าม่วงก่อนไป การที่เขานอนอย่างนี้ก็เขาไม่ได้ปั่นไฟนะ ถือว่าเป็นผลดีของเรา สวัสดีครับ มีไม้เปล่าเอ้ยมันพับไปแล้วไม่ใช่หรอ มีคนมียกไม้เหรอ ผมยัดหมดนะเออยัดหมดนะ ไปครับ Remember Me ได้สี่ stack เสียดายแต่ต้องรีบนะ ถ้าเราปล่อยเข้าไปคือเครื่องน่าจะเรียบร้อย สวัสดีครับอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้เกมกาก อาน่าแล้วผม ได้กลิ่นเลือด ฉันได้กลิ่นเลือดแถวนี้สวัสดีครับ ไม่โดน มีทางไหนได้บ้างเนี่ย พับเลยโอเค งั้นผมก็ทืบเลยกล้าพับผมก็กล้าทืบ เฮ้ย มีสองคน ผมเจอคนไม่เจ็บ ว่านะครับขอดูดเลือดดูดเนื้อหน่อยวะ มา อะไรจะสวนหนอจะสวนหนอไม่สวน ไปอลันเวกต่อยเขาปั่นเสร็จเขาก็ไม่มีทางออกนะ แขวนครับ เพราะว่าคนที่จะเปิดประตูได้ตายไปแล้วไปไหนหมดวะ อืมใครมาร้องเสียงดังแถวนี้ ว่าเนี่ยครับ อย่าวิ่งเข้าแบบนี้ดิไม่ชอบ โดดปาผมทืบก่อน ซ้ายขวาคือว่ากัน สวัสดีครับ สวัสดีครับโดนผมกั้นหน้าต่างไปทีหนึ่งไป นี่ไง ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย ตรงนั้นมีไม้หนึ่งแผ่นหรือเปล่า ผมยังไม่ได้ทืบเนาะ ผมยัดเลยละกันมา ไปครับ ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลย เออ สองเครื่องไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเราเป็นเซตถ่วงเครื่องเนาะ ที่เหลือก็แค่หาคนให้เจอ อืม เครื่องนี้มันล็อกนานกว่าชาวบ้านหมายความว่ายังไงนะ แสดงว่ามีคนปล่อยมือเครื่องตรงนี้ อืม เฮ้ยอีกาบิน สวัสดีครับใครทำอะไรแถวนี้ฮะอยู่ไหน ไม่เจอฮะ ไม่น่าช่วยได้ปะ เครื่องนี้ไม่มีฮะ อืม เฮ้ย รอยเท้าใคร อ่าสวัสดีครับอลันเวก วิจะเฟกใส่เหรอ เสียใจด้วยนะ สวัสดีครับทำอะไรเอ่ยตายยงตายยากใช้มาให้หมด ไปครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ลอล่าครอฟ ดูซิว่าเขาจะกล้าไปช่วยหรือเปล่า อ๋อนะครับผมคุมโซนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุมเกมแบบกดดันไม่ให้เซอร์ได้ปั่น ให้เซอร์เขากลัว กลัวเข้าไปในเส้นเลือด และเข้าไปในสมองจนเขาปล่อยเครื่อง เรียบร้อย เขาวิ่งออกมาแล้ว ตามรอยเลือดไป ผมตามกลิ่นความกลัว วันนี้ครับผมได้กลิ่นความกลัว กลิ่นความกลัวฟุ้งออกมาจากตัวเธอ ผมฟาด ความกลัวและความสิ้นหวัง ฟุ้งกระจายออกมา โดดไปแล้ว ตอนนี้ทุกคนสิ้นหวังกันหมดแล้ว มาซ้ายขวาทายเอานะลูก เจ๋ ผมยัดเลยละกัน โอเคเขากลัว เขากลัวจนเล่นไม่เป็น มาเลยครับผมได้กลิ่นความกลัว เมา เรียบร้อย ไปครับ หนึ่งพันลบเจ็ดได้เท่าไหร่ รสชาติความกลัวรสชาติความกลัว งำงำ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ โอเควันนี้ผมพูดช้าไปหน่อยนะเพราะว่า <laughs> ผมไปกัดสลิปตัวเองมาบ๊ายบายครับผม
Na festa do fim de semana. De semana.